ตูนกินนมไหม ตูนงอนแม่เหรอ ตูนอยู่ใต้โต๊ะ ใต้เก้าอี้ ตูน เอานมมาล่อ อ่ะ เอานมมาล่อเด็กน้อย เด็กน้อยชอบกินนม ตูน กินนมไหม Peanut butter เลยนะ peanut butter เลยนะ อ่ะ คาบไว้ คาบไว้ เอาไปแบ่งป๊า อ่ะ คาบ คาบ อ่ะ คาบ คาบ โอเค คาบ คาบ เอาไปให้ป๊า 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 อ่ะ แบ่งป๊ากินด้วย แบ่ง แบ่งป๊า เอากลับมาทำไม เร็ว แบ่งคนละครึ่ง แม่มีห่อเดียว เร็ว แบ่ง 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 อ่ะ ป๊าแกะ ป๊าแกะ เอา ไม่ทำให้แกะ กินด้วยกัน กินด้วยกัน แบ่งกัน คนละครึ่ง เร็ว คนละครึ่ง ป๊าป๊าแกะให้ตูนชิมหน่อย แม่ซื้อมาฝากป๊า อ้าว ไม่กินเหรอ งอนเหรอ ตูนจะเอาหมดเลยเหรอ ฮะ เอาหมดวะ
เอาลูก เอาไปคนเดียว
อ่ะ ป๊าให้ ป๊าให้หมดเลย อ่ะ เร็ว
มา เอา
เดินไปเอา เดินไปเอา เดินไปคาบมา อ่ะ หวง หวง กินคนเดียว
เอาคาบ
เอาคาบมา เอามาให้แม่ได้ไหม แม่แกะให้มา แกะ แกะ เอา งอนอีกแล้ว งอนอีกแล้ว ตูน ไปเอามาเร็ว เดี๋ยวแม่แกะให้เร็ว ไปเอามา เอามาแม่แกะ เร็ว ไปเอากับป๊าป๊ามาเร็ว เร็ว เร็ว
ไม่ติดอีกแล้วนี่ เมื่อกี้ติด ผมเดินออกมาไม่ติดอ่ะ ไอ้